สวัสดีครับ เจอกันอีกคลิปหนึ่งนะครับ ทางช่อง DuangDD Channel นะครับ เจอกับอาจารย์บอลนะครับ ดูดวงตรวจดวงชะตาด้วยไพ่ยิปซีเลขเจ็ดตัวโหราศาสตร์ไทย ทำนายดวงควบคู่กับไพ่ยิปซีนะครับ เปิดฐานดวงของท่าน แนะนำดวงให้ดีขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเสริมดวงเบิกธรณีแก้ดวงกาลี รับพระเสวยอายุนะครับ แล้วก็เคล็ดลับในการเสริมดวงต่างๆ รวมถึงตั้งศาลถอนศาล นะฮะ ลงหน้าหน้าทองเทียน เสริมดวงเทียนมงคลนะครับ ก็ติดต่อมาได้นะครับ คลิปนี้เป็นคลิป Pick a Card เช่นเคยครับ เกี่ยวกับเรื่องของการสิ่งดีๆนะครับ ที่จะเข้ามาในชีวิตคุณในอีก สาม เดือนข้างหน้านะครับ สิ่งดีๆที่จะเข้ามาในชีวิตคุณอีก สาม เดือนข้างหน้า วันนี้อาจารย์เปิดเป็นไพ่ oracle เช่นเดิมครับ ควบคู่กันกับลูกเต๋า oracle ของอาจารย์นะครับ ไพ่ oracle และลูกเต๋า oracle นะครับ ไพ่ oracle หนึ่งใบ แล้วก็ลูกเต๋า oracle อีกหนึ่งใบเอ่ออีกหนึ่งลูกนะครับ มาเอ้ย <laughs> มาพูดคุยดูดวงกันนะครับ อยากรู้เรื่องอะไรก็เตรียมเตรียมตัวคำทำนายกันได้เลยนะครับ ตอนนี้ลูกเต๋าอยู่ข้างๆนะครับอ่ะเอาไว้ข้างๆก่อนนะฮะ ไพ่ oracle นะครับหนึ่งใบนะครับ เราจะอ่า กี่กองดีวันนี้ สามกองแล้วกันนะครับ วันนี้สามกองนะครับ สิ่งดีๆนะครับ เรื่องดีๆหรือข่าวดี ในอีกสาม เดือนข้างหน้านะครับ ไม่ว่าคุณจะดู ในเดือนไหนนะครับ คุณนับจากนี้เลยนะครับ อีก สาม เดือนข้างหน้าจะเป็นอย่างไรนะครับ ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่อง DuangDD Channel ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดทุกดวงดีๆของคุณเองอ่ะไปกันเลยนะครับกับไพ่กองแรกนะครับ กองแรกดูซิ อ่ะ กองแรกไพ่ว่าอย่างไร เรื่องดีๆในอีกสามเดือนข้างหน้านะครับทึน อือหือ เรื่องดีๆของคุณในอีกสามเดือนข้างหน้านะครับอ่าเป็นเรื่องของงานนะครับนะเป็นไพ่เกี่ยวกับงานไม่ว่าจะเป็นงานบุญงานบวชรวมถึงงานแต่งงานนะครับ ถ้าคนที่กำลังจะทำงานมงคลในบ้าน เช่น งานบวชมีโอกาสได้บวช งานแต่งมีโอกาสได้แต่งนะครับ หรืองานขึ้นบ้านใหม่ งานทำบุญบ้าน ได้ทุกอย่างกำลังจะมาดีนะครับ รวมถึงมีโชคมีลาภด้วยนะครับ คนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งนะครับ อาจารย์มองดูว่าคุณค่อนข้างจะโชคดีเลยทีเดียวนะครับ มีโอกาสที่จะได้โชคได้ลาภได้ อ่า ทำในสิ่งดีๆที่เราตั้งเป้าตั้งหมายเอาไว้นะครับมาถึงลูกเต๋า Oracle ว่าอย่างไรบ้างนะครับหยิบมาหนึ่งลูกแล้วก็เปิดออกมานะครับอ่าลูกเต๋าเป็นรูปของ ขอทานนะครับนะลูกเต๋าอาจจะบอกว่าอ่าช่วงนี้อาจจะต้อง เป็นช่วงที่เรากำลังต้องเก็บเงินนะครับเก็บเงินหรือสะสมเงิน นะครับเกี่ยวกับในเรื่องของอ่าการ จะทำงานตรงนี้ก็ได้นะครับแล้วก็เป็นช่วงที่อาจจะต้อง ระวังในเรื่องการจับจ่ายใช้เงินนะครับเพราะว่าในอนาคตมีเกณฑ์ ข่าวดีอ่ะข่าวดีของการจัดงานมันต้องมาด้วยกันมันต้องมา คู่เกี่ยวกับการใช้เงินถูกต้องไหมครับอ่าต้องมาคู่กับการใช้เงินเพราะฉะนั้นมีเกณฑ์เสียเงินด้วยนะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้เป็นเรื่องช่วงการต้องเก็บเงินนะครับถ้า ถามต่อนะครับถ้า เราได้จัดงานหรือมีโอกาสเรื่องดีๆที่บ้านนะครับเช่นงานบุญงานบวชงานขึ้นบ้านใหม่หรือแม้แต่จะมี สมาชิกในบ้านเพิ่มหรือว่ามีใครในบ้านที่แบบว่าได้รับปริญญาได้ตำแหน่งเรียนจบนะครับนี่เป็นงานดีทั้งหมดเลยนะครับ จะส่งผลดีกับคุณมากน้อยแค่ไหนนะครับก็ถือว่า ปกติ <laughs> ไพ่ขึ้นเป็นเรื่องของการหลับนะครับก็ก็แสดงว่า ก็ยังมองรู้ว่านะครับ คนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งอาจจะเป็นกลุ่มคนที่ ชอบทำบุญทำงานหรือจัดงงจัดงานอะไรนี้แบบประมาณนี้อยู่แล้วนะครับอาจจะไม่ ตื่นเต้นอะไรมากนักนะครับแต่ก็ถือว่าดีนะครับเพราะไพ่เราจับมาในครั้งแรกเนาะเป็นไพ่ที่แบบว่าสื่อความหมายได้ดีอะนะครับเกี่ยวกับงานบุญงานบวชนะครับงานทอดกฐินพระป่างานทำบุญเลี้ยงพระเลี้ยงเพลนะครับงานสวดต่างๆเป็นงานมงคลนะเป็นงานมงคลนะครับ อ่ะสิ่งที่ต้องระวัง นะครับก็เห็นไหมครับ ต้องระวังเรื่องของเงินอย่างเดียวนะครับระวังเรื่องของเงินนะครับเรื่องของการเงินอาจจะมีรั่วๆบ้างนะครับอาจจะต้องเก็บเงินไว้เพราะว่า เราอยากทำอ่ะคนอยากทำบุญก็ไม่อยากขัดใช่ไหมครับอ่าคนอยากทำบุญก็ก็ ให้ทำนะครับทำได้ครับแต่ก็ อ่า ต้องหาเงินสำรองด้วยเพราะในการจัดงานแต่ละงานแต่ละอย่างนะครับมีเรื่องการใช้เงินพอสมควรนะครับ จบไปสำหรับหนึ่งกองนะครับหนึ่งกองของเรานะฮะไปต่อที่กองที่สองนะครับกองที่สองนะครับอ่ะภายในสามเดือนข้างหน้าจะมีเรื่องดีๆอะไร เกิดขึ้นกับคุณบ้างนะครับ หนึ่งใบ โอ้โห เอ่อ เรา อ่า ใน ไพ่ชุดนี้นะครับ ในคลิปนี้เราพูดถึงเรื่องดี อ่า ถึงเราจะจับมาเป็นรูปที่ไม่ดี เราก็จะบอกไปในทางที่ดีนะครับ อ่ะ ในสามเดือนข้างหน้าคุณมีโอกาสได้โชคเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็คุณที่ได้ กองที่สองเนี่ยนะครับ ก่อนที่คุณจะได้โชค หรือคุณจะได้ อ่า สิ่งดีๆต่างๆนะครับ ก่อนหน้านี้จะแลกมาด้วยความสูญเสียหรือเสีย นะครับ อาจารย์ไม่ได้บอกนะว่าเสียอะไร อาจจะเป็นเสียทรัพย์ บางอย่างนะครับ เพราะว่าเราดูจาก บริบทของรูปนะครับ รูปก็เป็น รูปเมนนะครับ แต่ว่าก็ยังมีเรื่องของแสงสว่างที่แบบส่องลงมาอยู่ เพราะฉะนั้นการที่แบบมีการสูญเสีย แต่คุณก็อาจจะได้สิ่งดีๆ ที่แบบโปรยลงมานะครับ เป็นความมงคลด้วยนะครับ ก็ยังคู่ๆกันอยู่นะครับ แต่ใน สามเดือนข้างหน้านี้นะครับ มีโอกาสที่จะได้ พบญาติเจอญาตินะครับ เป็นการรวมญาติ ญาติญาติหลายๆคนในบ้านของเรานะครับ เยอะพอสมควรนะครับ อ่ะ ลูกเต๋าออราเคิลว่ายังไง จับโดยไม่มอง เปิดมา อ่า นะครับ เป็นเรื่องของ อ่า เป็นเรื่องของ หัวใจนะครับ ที่มีเรื่องของ อ่า คลื่นหัวใจนะครับ ก็ เรียกว่าลูกเต๋าขึ้นดีนะครับ ไม่ได้ขึ้นแย่นะครับนะ อ่า เป็นเรื่องของ เอ่อ การได้พบนะครับ ได้พบคนที่เรา ห่างหายกันไปนานนะครับ หรือได้พบคนที่เราที่แบบไม่ได้ติดต่อกันนาน อาจจะเป็นเรื่องของพบแฟนเก่า พบญาติเก่าๆ ญาติทางไกล เขาอาจจะมาให้เราได้ช่วยเหลือ ประมาณนี้นะครับ อ่า เราก็มีถือโอกาสได้ช่วยเหลือได้ อ่า ทำนุบำรุงหรือได้ support เขาถือเป็นการทำบุญนะครับ หรือได้เจอคนรักเก่านะครับ คนรักเก่าอาจจะมาหาเดินทางมาหา ขอให้เรา เอ่อ ทำอะไรบางอย่างที่เราแบบเออรู้สึกเอออยากทำอยากอยากช่วยนะครับ นะฮะ อ่ะ สิ่งที่ซ่อนซ่อนอยู่นะครับ ภายในจิตใจของคุณในตอนนี้ก็นะครับ ก็เหมือนเป็นความอยากรู้เนาะอยากรู้แหละนะครับว่าเออจะเกิดอะไรขึ้นนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ การสื่อสารหรือการอ่า โพสต์หรือการพูดคุยกับญาติหรือคนในบ้านหรือคนในครอบครัวเป็นเรื่องสำคัญนะครับ เพราะฉะนั้นไพ่ขึ้นไม่ดีอ่าเป็นไพ่ค่อนข้างที่จะเป็นรูป น่ากลัวแต่ว่าอาจารย์ก็ยังยังยืนยันอยู่นะครับว่าในคลิปนี้เราพูดเราจะพูดแต่สิ่งดีๆเรื่องดีๆนะครับเพราะฉะนั้นยืนยันตามหน้าไพ่นะครับมีโอกาสได้เจอคนเก่าคนเก่าคนแก่นะครับหรือคนที่เราผ่านขาดการติดต่อ ไปนานอาจจะได้เจอมันมามาใหม่แล้วก็มีโอกาสที่ได้โชคลาภด้วยแต่ก่อนที่ได้โชคลาภก็มีโอกาสที่จะ เสียเงินหรือสูญเสียเงินในบางส่วนไปก่อนนะครับ อ่ะไปกันต่อนะครับสำหรับไพ่กองที่สามของเรานะครับจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ กองที่สามนะฮะ สิ่งดีๆนะครับใน อ่าสามเดือนข้างหน้าที่คุณจะเจอนะครับนะก็คือคุณมีโอกาสได้อ่า พักผ่อนนะครับนะจะเน้นไปเรื่องของการพักผ่อนนะครับพักผ่อนร่างกายนะครับหลังจากที่แบบว่าเหน็ดเหนื่อยมานานหรือเป็นช่วงที่แบบเอ่อ เรา ทำงานเหนื่อยทำอะไรเหนื่อยๆนะครับมีโอกาสที่จะได้พักผ่อนหรือได้หยุดพักหรือ หรือโปรเจกต์ที่เราทำไปแล้วนะครับมันมัน ถึงเวลาที่ต้องสิ้นสุดลงหยุดลงนะครับได้มีโอกาสที่แบบต้องอ่าไปทำเรื่องอื่นๆเพิ่มเพิ่มเติมอีกนะครับแต่ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อาจจะเตือนเรื่องของสุขภาพอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแต่สิ่งดีๆนะครับอาจารย์ก็เป็นเรื่องของการ มีโอกาสได้รักษาตัวเองนะครับหรือว่า อาจจะได้ตรวจสุขภาพใน ใน เดือนหน้านะมีโอกาสได้ตรวจสุขภาพแล้วก็เจอ สุขภาพที่มันค่อนข้างแย่แต่มีโอกาสที่ รักษาได้หายได้ขาดได้ทันนะครับนะอ่ะลูกเต๋าออราเคิลว่าอย่างไรนะครับจับมาหนึ่งลูกนะครับเปิดออกมาของเราอ่า เห็นไหมครับ ได้หายนะครับแล้วก็ได้ปลดล็อกบางสิ่งบางอย่างที่แบบว่าเรารู้สึกอึดอัดใจนะครับอาจจะได้ เจอ สิ่งดีๆเพิ่มมากขึ้นแล้วก็ได้หยุดพักได้หยุด หยุดจากการเจ็บป่วยหรือหยุดจากการทำอะไรที่มันเหนื่อยๆนะครับนะสิ่งแบบว่าสิ่งที่มันไม่ค่อยดีนะครับมันกำลังจะดีขึ้นอย่างเรื่อยๆแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก่อนที่จะดีนะอาจารย์มองดูว่าคนที่ได้ไพ่ชุดนี้นะครับกองนี้เนี่ยนะครับนะอาจจะเป็นคนที่แบบ เอ่อค่อนข้างที่จะ มีปัญหาในตัวเองค่อนข้างเยอะพอสมควรในหลายๆเดือนที่ผ่านมานะครับแต่อีกสามเดือนข้างหน้าคุณจะเจอเรื่องดีๆเจอโชคดีๆกำลังจะตามมาหาคุณด้วยนะครับเป็นไงกันบ้างครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ติดตามช่องDuangDD Channel ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดทุกดวงดีๆของคุณใครอยากดูดวงนะครับก็อย่าลืมกด ไลน์มาได้นะครับ หนึ่ง ห้า จี โอ โอ ดี เจ็ด แปด เก้า ดูดวงค่าครูหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทโทรคุยกันสามนาทีวันนี้อาจารย์บอลต้องต่อขอตัวลาไปก่อนนะครับถ้าพูดเร็วก็ คอมเมนต์มาได้นะถ้าพูดเร็วเกินไปนะครับเดี๋ยวครั้งหน้าเราจะได้ปรับปรุงนะครับปรับปรุงให้พูดช้าลงนะครับเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ